แอดมินหนุ่มเพจดังยินดีกับไอซ์หลังตั้งท้อง งานนี้ทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวไอซ์อภิษฎากันเพียบเลยล่ะครับ หลังจากที่เธอออกมาประกาศข่าวดีกำลังตั้งท้องลูกคนแรกสามเดือนแล้ว ซึ่งหลังจากที่ไอซ์ออกมาประกาศข่าวดี ก็ทำเอาแอดมินเพจอีเจี๊ยบเลียบด่วน ที่ปลื้มสาวไอซ์มากๆได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับเธอด้วยว่า ดีใจกับว่าที่คุณแม่คนสวยไอซ์อภิษฎาด้วยนะจ๊ะขอให้แข็งแรงทั้งแม่และ baby ในท้องฮ่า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 แฮชแท็กใต้เลขห้ามีน้ำตาซ่อนอยู่ พร้อมทั้งต่อมาทางเพจยังได้ออกมาโพสต์อีกว่า morning วันพุธพรุ่งนี้หยุดยาวอีกแล้วโว้ย happy รักประเทศนี้มากๆเพราะเป็นประเทศที่เหมาะกับคนสันหลังยาวอย่างผมมากฮ่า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 หยุดเยอะดี เมื่อวันที่แอปว่าอกหักจากคุณไอซ์อภิษฎานั้นเป็นการแสดงนะฮ่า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 จริงๆคือยินดีกับไอซ์จากใจจริง ที่จะได้เป็นคุณแม่อีกไม่กี่เดือนที่จะถึง เพราะใครที่ตามเพจหรือ ไอ จี ผมมานานคงเห็นว่าไอซ์ได้ให้เกียรติได้หยอกเย้าเล่นกับอีเจี๊ยบมานานมากให้เสื้อไปให้ขนมอีเจี๊ยบไปนางก็รีบโชว์ในไอจีนาง จะแอลจะจีบนางนางก็แอลกลับด้วย เรียกว่านางลดตัวลงมาเล่นกับเราโดยไม่รังเกียจฮ่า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 หลังไมค์นางก็คุยกับผมอย่างกันเองไม่มีถือตัว นางเป็นคนน่ารักมากมากก็ขอให้ไอซ์มีชีวิตคู่ที่ดีนะครับ พิมพ์ไปทำไมน้ำตาไหล ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ